ต่อไปค่ะเรามาขึ้นประเด็นที่ 4 ตรงนี้นักเรียนจะรู้แล้วว่าหนี้ในการฟื้นฟูกิจการเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็นหลายช่วงเวลาใช่ไหมเช่นถ้าหนี้นั้นเนี่ยมันเกิดตั้งแต่ก่อนศาลมีคำสั่งให้ฟื้นฟูกิจการเลยตรงนี้เวลาเจ้าหนี้เนี่ยจะมาขอรับชำระหนี้เนี่ยนะคะเจ้าหนี้ก็จะต้องทำตามที่กฎหมายกำหนดคือมาตรา 90/27 บอกว่าถ้าหนี้เนี้ยเป็นหนี้ที่ขอรับชำระหนี้ได้เพราะเป็นหนี้เงินมูลแห่งหนี้เกิดก่อนวันที่ศาลมีคำสั่งให้ฟื้นฟูกิจการก็ต้องมายื่นคำขอรับชำระหนี้เนี่ยภายใน1เดือนนับแต่โฆษณานะคะชั้นตรงนี้ 90/26 กับ 90/27 เนี่ยนะคะมันจะมาคู่กันว่า ถ้าหนี้เงินมูลแห่งหนี้เกิดก่อนศาลมีคำสั่งให้ฟื้นฟูนะก็ต้องมาขอรับชำระหนี้นะคะนี่คู่แรกค่ะอาจารย์ก็จะขอแบ่งหนี้ออกเป็น3ช่วงเวลาเลยหนี้ช่วงเวลาที่1นะคะพูดง่ายๆคือเราจะเอาจุดตัดเนี่ยคือวันที่ศาลมีคำสั่งให้ฟื้นฟูกิจการและตั้งผู้ทำแผนนักเรียนดูตรงนี้นะพอศาลมีคำสั่งให้ฟื้นฟูกิจการและตั้งผู้ทำแผนเราเอาคำสั่งนี้เป็นเกณฑ์ถ้ามูลแห่งหนี้เกิดก่อนหน้านี้เรารู้แล้วว่า นี่ในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่1เจ้าหนี้เนี่ยจะถูกบังคับให้ต้องมายื่นคำขอรับชำระหนี้นะคะเพราะว่าเขาเนี่ยไม่สามารถจะมาฟ้องลูกหนี้เป็นคดีแพ่งได้แล้วเพราะตกอยู่ภายใต้สภาวะพักการชำระหนี้ฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาจะรับชำระหนี้เนี่ยนะคะเขาไม่สามารถมาฟ้องลูกหนี้เป็นคดีแพ่งได้หรือต่อให้เป็นเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาก็ไม่สามารถยึดทรัพย์สินไปบังคับคดีได้นะคะถ้าอยากจะฟ้องทางแก้คือต้องไปขออนุญาตจากศาลที่รับคำร้องขอถูกไหมนี่คือทางแก้ของเขาหรือถ้าเขาอยากจะไม่ฟ้องคดีนะคะโดยการไปขออนุญาตเนี่ยเขาก็สามารถที่จะไปขอรับชำระหนี้ได้ฉะนั้นเจ้าหนี้ในช่วงเวลาที่1เนี่ยมูลแห่งหนี้เกิดก่อนศาลมีคำสั่งให้ฟื้นฟูกิจการเนี่ยเขาก็จะมีสิทธิ์ได้รับชำระหนี้ใน2วิธีวิธีที่1คือไปขอรับชำระหนี้เนาะวิธีที่2ก็คือเขาเนี่ยไปฟ้องเลยไม่ได้ก็ต้องไปขออนุญาตจากศาลที่รับคำร้องขอนะคะแต่ถ้าเกิดเขาไม่ทำแบบนี้คือเขาฝ่าฝืนไปฟ้องคดีเลยค่ะโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตจากศาลที่รับคำร้องขอคำพิพากษาไม่มีผลผูกพันถูกไหมต่อไปเรามาดูประเด็นสุดท้ายนะคะประเด็นสุดท้ายจะเป็นประเด็นที่6นะคะก็คือการสิ้นสุดของการฟื้นฟูกิจการการสิ้นสุดของการฟื้นฟูกิจการเนี่ยมีหลายกรณีเลยนะคะแต่ปีนี้ค่ะเราจะเน้นนะคะมาตราแค่3มาตราเองคือ 90/70 90/75 90/76 นะคะคือเราจะเน้นเนี่ยคำสั่งยกเลิกคำสั่งให้ฟื้นฟูกิจการกับคำสั่งยกเลิกการฟื้นฟูกิจการถ้าเป็นคำสั่งยกเลิกคำสั่งให้ฟื้นฟูกิจการลูกหนี้หน้าบึ้งแต่ถ้าเป็นคำสั่งยกเลิกการฟื้นฟูกิจการลูกหนี้ไปถึงดวงดาวลูกหนี้หน้ายิ้มซึ่งพอเมื่อศาลยกเลิกการฟื้นฟูกิจการเนี่ยมันก็จะส่งผลกระทบกับบุคคลหลายฝ่ายเราก็จะเน้นผลกระทบต่อเจ้าหนี้และลูกหนี้นะคะ ผลกระทบต่อเจ้าหนี้ ถ้าเจ้าหนี้ที่มูลแห่งหนี้เกิดก่อนศาลมีคำสั่งให้ฟื้นฟูกิจการ เขาเนี่ยมีหน้าที่จะต้องยื่นคำขอรับชำระหนี้ฉะนั้นถ้าเขายื่นเขาก็จะมีสิทธิ์ได้รับชำระหนี้ตามแผนตามมาตรา 90/60 แต่ถ้าเขาไม่ยื่นเขาก็จะหมดสิทธิ์ได้รับชำระหนี้เลย ส่วนลูกหนี้นะคะ ลูกหนี้เนี่ยก็จะผูกพันเฉพาะกับหนี้ที่ขอรับชำระหนี้ได้ ซึ่งถูกปรับลดตามแผนฟื้นฟูกิจการแล้วนะคะ ดังนั้นตรงนี้มันก็จะมีผลคือลูกหนี้เนี่ยก็ต้องรับผิดต่อเจ้าหนี้ ซึ่งไม่อาจขอรับชำระหนี้ได้เนี่ยเต็มจำนวน แต่ไม่หลุดพ้นจากเจ้าหนี้ที่ยื่นคำขอรับชำระหนี้นะคะ แล้วตัวเองเนี่ยยังค้างชำระอยู่ตามแผนเช่นเมื่อกี้นะคะกรณีที่ศาลเนี่ยกำหนดไว้ในแผนว่าลูกหนี้เนี่ยต้องชำระหนี้ให้กับเจ้าหนี้เนี่ย 50% แต่ลูกหนี้เนี่ยชำระไว้ 49% ขาดอีก 1% ศาลบอกว่ามันไม่สำเร็จแต่เกือบสำเร็จศาลก็ยกเลิกการฟื้นฟูกิจการฉะนั้นเมื่อเหลืออยู่ 1% เนี่ยนะคะต่อให้ศาลยกเลิกการฟื้นฟูแล้วลูกหนี้ก็ยังต้องชำระหนี้ตามที่ค้างอยู่ในแผนเนี่ยให้ครบถ้วนเพราะแผนกำหนด 50 ใช่ไหมแต่ชำระมาแล้วเนี่ย 49 ก็ต้องชำระอีก 1% เนี่ยให้หมดนะคะแต่ถ้าเจ้าหนี้คนใดที่มีหน้าที่ต้องยื่นคำขอรับชำระหนี้แล้วไม่ยื่นลูกหนี้ก็หลุดพ้นเลยเจ้าหนี้ไม่ยื่นเห็นไหมถ้าเจ้าหนี้ไม่ยื่นเจ้าหนี้หมดสิทธิ์ถ้าเจ้าหนี้ไม่ยื่นลูกหนี้หลุดพ้นเรามาดูตัวอย่างฎีกาค่ะฎีกานี้นะคะเริ่มต้นเนี่ยเขาก็จะอธิบายกระบวนการฟื้นฟูกิจการว่า การที่กฎหมายฟื้นฟูกิจการเนี่ยกำหนดให้เจ้าหนี้เนี่ยที่มูลหนี้เนี่ยเกิดก่อนศาลมีคำสั่งให้ฟื้นฟูกิจการเนี่ยเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูกิจการโดยการขอรับชำระหนี้นะคะจุดประสงค์ก็คือเพื่อให้หนี้สินของลูกหนี้เนี่ยที่มีอยู่ก่อนวันที่ศาลมีคำสั่งให้ฟื้นฟูกิจการเนี่ยได้สะสางไปในกรอบของการฟื้นฟูกิจการก็คือลูกหนี้เนี่ยเปลี่ยนจากหนี้เดิมเนี่ยมาชำระหนี้ตามแผนฟื้นฟูกิจการนะคะและต่อมาเนี่ยต่อให้ศาลมีคำสั่งยกเลิกการฟื้นฟูกิจการแล้วลูกหนี้ก็ถูกผูกมัดแค่ตามแผนนะคะดังนั้นเนี่ยลูกหนี้ก็รับผิดเฉพาะหนี้ตามที่ระบุไว้ในแผนเท่านั้นถ้าเกิดตราบใดยังชำระหนี้ตามแผนไม่ครบยังค้างอยู่ตามที่กำหนดไว้ในแผนเท่าไหร่ลูกหนี้ก็รับผิดแค่นั้นเรามาดูอีกฎีกาหนึ่งค่ะฎีกานี้โจทก์เป็นเจ้าหนี้ตั้งแต่ก่อนศาลมีคำสั่งให้ฟื้นฟูกิจการดังนั้นหนี้ของโจทก์เป็นหนี้ที่อาจขอรับชำระหนี้ในการฟื้นฟูกิจการได้แต่ปรากฏว่าโจทก์ไม่ยื่นคำขอรับชำระหนี้หลักเลยค่ะเมื่อเจ้าหนี้มีหน้าที่ต้องยื่นแต่ไม่ยื่นเจ้าหนี้หมดสิทธิ์ลูกหนี้หลุดพ้นฉะนั้นผลเลยค่ะ ย่อมมีผลให้จำเลยก็คือลูกหนี้หลุดพ้นจากหนี้สินทั้งปวงนะคะตรงนี้ผลเนี่ยจะอยู่ในมาตรา 90/75 ดังนั้นตรงนี้ในกรอบนี้ค่ะนักเรียน ขึ้นมาด้านบนนะอันนี้คือมาตรา 90/75 นะว่าเฮ้ยถ้าหนี้นั้นนะขอรับชำระหนี้ไม่ได้ยังไงลูกหนี้ก็ไม่หลุดพ้นค่ะลูกหนี้ต้องรับผิดเต็มจำนวนแต่ถ้าหนี้นั้นเนี่ยเจ้าหนี้มีหน้าที่ต้องขอรับชำระหนี้แล้วเจ้าหนี้ก็มายื่นแล้วลูกหนี้ก็ไม่หลุดพ้นจากหนี้ที่ลูกหนี้เนี่ยยังค้างชำระหนี้อยู่ตามแผนก็ต้องชำระให้ครบตามแผนแต่ถ้าเกิดว่าเจ้าหนี้มีหน้าที่ต้องยื่นแต่เจ้าหนี้ไม่ยื่นลูกหนี้หลุดพ้นจากหนี้ที่เจ้าหนี้อาจขอรับชำระหนี้ได้แต่เจ้าหนี้ไม่ยื่นคำขอรับชำระหนี้นั้นนะคะฉะนั้นถ้ามองในมุมเจ้าหนี้เนี่ยเราใช้มาตรา 90/60 กับ 90/61 คือถ้าเจ้าหนี้ยื่นเจ้าหนี้มีสิทธิ์เจ้าหนี้ไม่ยื่นเจ้าหนี้หมดสิทธิ์ถูกไหมอันนี้ถ้ายื่นก็ 90/60 ไม่ยื่นก็ 90/61 แต่ถ้ามองในมุมลูกหนี้ว่าลูกหนี้หลุดหรือไม่หลุดเราใช้ 90/75 ฉะนั้นตรงนี้มันต้องใช้คู่กันนะคะ ผ่านนะ